สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้ เช้าเช้านะคะ เราก็ ใส่ฟางวัวนะคะ ตามเคยนะชีวิต ประจำวันของเรานะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าเบานี่ เบานี่ชูก้า เราแม่เป็นคนตัดหญ้ามาให้นะคะ เราก็เอาใส่ฝั่งนี้ใส่หญ้า ฝั่งนี้ใส่ฟางนะคะทุกคน เด็ดใหม่แซมหัว มาเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ บาวนี่ก็ยึดคอกแล้วนะกับทุเรียน ปกติจะมีไม้กั้นกลางใช่ไหมแล้วก็ ไอ้แตงอ่อนเนี่ยไอ้ตัวนี้นะคะกับวัวเสียเนก็จะอยู่คอกฝั่งนี้ อันนี้มันพังค่ะ คือมันเข้าออกเข้าออกเยอะนะคะก็เลย ยึดคอกเลยนะคะ ส่วนแตงอ่อนก็เอาไว้ข้างนอกนะคะ นี่จะเป็นคอกของ สองตัวนี้นะคะ ยึดคอกเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็จะใส่หญ้าที่แม่เกี่ยวมาให้แล้วก็ใส่ฟางนะคะ แล้วก็ดูน้ำนะคะ ชีวิตประจำวันก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย กับงัวกับควายนะคะ มีเขาเราก็ต้องเลี้ยงเขา ไม่ใช่มีเขาสิมีวัวเราก็ต้องเลี้ยงวัว เราก็ต้องเลี้ยงวัวนะคะชีวิต ประจำวันของเรานะคะ นี่ ใส่น้ำนิดหน่อยนะทุกคนต้องใส่เยอะ มันกินไม่หมดหรอก เดี๋ยวมันเอาฟางลงมาใส่น้ำเหมือนแบบเนี้ยแม่ต้องเอาออกนะ เที่ยงค่อยเปลี่ยนน้ำใหม่นะทุกคน ตอนนี้ก็หิวแล้วร้องอีโบอีโบแล้วอะ น้ำตาล ไปทุกคน นี่ก็บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้านะคะ หลังคอกวัว บอ เกิด นี่เราก็จะมาใส่หัวอาหาร ไม่ใช่ใส่หัวอาหารหรอกใส่กากข้าวโพด หัวอาหารไม่มีตังค์ซื้อมันกินแล้ว ใส่กากข้าวโพดแทนนะคะ สาวนนท์ได้ขโมยของเราไปหนึ่งกระสอบนะทุกคนเรายังไม่ได้ไปเอาคืนนะคะ เราจะไปเอาคืนนะทุกคน หาที่ตั้งกล้องก่อนเด้อ สิบอกว่าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้อง หาที่ตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวใส่เสร็จค่อยมาดูกันนะคะทุกคน เราก็ใส่เสร็จแล้วค่ะเอาน้ำ ใส่ให้ เจ้าบราวนี่ ใส่น้ำฝั่งนี้ด้วยนะคะ น้ำหมดเลย เปิดน้ำใส่ วัวบัวก็เหลือฟางนะคะไปใส่รางฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกกากข้าวโพดนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น ฟางนะคะใส่ฟางเนาะ พ่อก็เริ่มให้หัวอาหารฝั่งนู้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเสร็จเราก็จะไปช่วยฝั่งนู้นนะคะ นี่เราใส่ของเราก่อน แล้วค่อยไปช่วยพ่อนะคะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากว่าจะเสร็จยกขึ้นยกลงนะคะ ก็ได้เหงื่อเรียกเหงื่อตอนเช้านะคะ บางวันก็ มาทำนะบางวันก็ช่วยบางวันก็ไม่ได้ช่วยเหมือนกันนะ ไปทุกคน เดี๋ยวโบขอตัวเอาฟาง ไปใส่ฝั่งนู้น เอาฟางไปใส่ก่อนแป๊บ ของโบก็ใส่เสร็จแล้วนะคะทุกคน ไปเราจะไปใส่ช่วยพ่อกันนะคะ หาที่ตั้งกล้องก่อนเด้อ ตั้งไว้ใส่ละ 17 กระสอบกับหนึ่ง หัวอาหารกระสอบหนึ่งนะคะ กากข้าวโพด 17 กระสอบนะคะทุกคน พี่ๆ FC อยู่นี่นะคะ เดี๋ยวโบไปช่วยพ่อใส่หัวอาหารก่อน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราใส่ ให้มันเสร็จแล้วนี่ เราก็จะกลับบ้านทำกับข้าวต่อ ดูเหงื่อนะคะ เรียกเหงื่อตอนเช้านะคะ บางวันก็เป็นโบนะคะมาช่วย บางวันก็เจนันบ้างนะคะ สาวนุ่นบ้างนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพ่อกับแม่ <laughs> ส่วนมากนะคะเป็นพ่อกับแม่ ก็นานๆมาช่วยทีนะคะ บางทีก็เป็นสารนุ่นนะคะทุกคน เจนันผัดกันนะแล้วแต่คนคนไหนว่างก็มา นี่ดูเหงื่อนะคะ เรียกเหงื่อตอนเช้าค่ะ ออกกำลังกายในตัวนะคะทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ช่องสาวโบสายลุยและพอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้อง ก็มาถ่ายทอดวิถีชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะ ตอนเช้าก็ใส่ฟางวัวอย่างนี้แหละค่ะเกือบทุกวันนะคะ ทุกวันนะคะทุกคน ก็ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องสำบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ฮะ
แม่เจ้าอยู่ไหน